คอนนิจิวะวัตถุดิบในวันนี้นะคะ วันนี้น้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ คอนนิจิวะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เพื่อนๆเห็นไปเนี่ยแม่เมื่อกี้ตอนเราสวัสดีเนี่ยมันก็มีความเป็นญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม วัตถุดิบในวันนี้นะคะ วันนี้น้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากว่าน้องเจ้าขาเนี่ยดูช่องพี่อิเตอร์โอ๊ตอะอยากกินมากๆเลยนะคะ และวิธีทำเนี่ยมันก็ทำไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะมา ก่อนอื่นนะคะก็คือ อ่าสิ่งสำคัญของข้าวแกงกะหรี่นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือต้องเป็นข้าวใช่ไหมคะข้าวต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นนะเม็ดอ้วนๆนะคะ เม็ดสั้นๆอ้วนๆน่ารักน่าทานไปนะคะก็คือแป้งนะคะ แป้งทอดนะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง แป้งทอดกับเกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำทงคัตสึกันแต่ทงคัตสึเนี่ยคือหมายถึงว่าหมูชุบแป้งทอดใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยก็คือเราจะทำเป็นไก่ชุบแป้งนะคะ และก็ตัวนี้นะคะที่อยู่ในแกงกะหรี่นะคะ ที่เป็นผักเนี่ยก็คือจะเป็นแครอทนะคะ หัวหอมมันฝรั่ง แล้วก็มีแอปเปิลด้วยนะคะ และนี่ก็คือเครื่องเทศของเรานะคะ ก็คือ เครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเนย แล้วก็ที่เราใส่ด้วยนะคะ ก็คือช็อกโกแลตแหมดูดูไปเนี่ยมันก็จะแปลกๆหน่อยใช่ไหมใส่ช็อกโกแลตแต่เขาว่าว่าสีของมันจะสวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็รสชาติจะมีความนัวๆมากขึ้น แล้วก็มีไข่นะคะที่เราต้องใช้นะ แล้วก็อกไก่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนไทยก็ต้องมีความเผ็ดๆหน่อยเนาะเราก็จะใช้เป็นพริกปาปริก้าป่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นไงนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาตักข้าวกันก่อนเลยค่ะ ข้าวเราก็จะใช้ประมาณสองถ้วยพอนะ นี่ สักหน่อย อันนี้นะคะถ้วยหนึ่ง แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าสามถ้วยเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ข้าวมันเขาเรียกอะไรอะเริ่มขยายตัวเยอะขึ้น อันนี้นะจ๊ะถ้วยที่สอง อัตราส่วนข้าวต่อน้ำนะคะก็คือหนึ่งถ้วยต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ซาวข้าวในน้ำ สองถึงสาม ครั้ง แช่ข้าวในน้ำสะอาด ยี่สิบ นาที เทน้ำออกจนหมด อัตราส่วนข้าวต่อน้ำนะคะ ก็คือ หนึ่ง ถ้วยต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง หลังจากที่ข้าวสุกแล้วนะคะ พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนรับประทาน และข้าวญี่ปุ่นของเรานะคะ ก็จะหอม เหนียวนุ่ม พร้อมรับประทานค่ะ หลังจากที่เราซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักน้ำกันค่ะ เมื่อกี้นะคะที่เรา ใส่น้ำไปนะคะ ก็คือเราต้องใช้ถ้วยใหญ่ สองถ้วยนะคะ แล้วก็ถ้วยนี้นะ เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ สองถ้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ข้าวไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็มาปอกมันฝรั่ง มันฝรั่งเราก็ปอกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าว่าด้านของมันจะ มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนยลงไปนะคะ เดี๋ยวนะนี่เนยไม่ค่อยอยากลงแล้ว โดนความร้อนแล้ว
แล้วเราก็จะเอาผักอู้
หอมเนย แล้วก็ผัดทำเอาให้เนยมันละลายก่อนนะ ผัดจนกว่าสีมันจะเหลืองนะคะ บอกเลยหอมมาก อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่น้องเจ้าขารู้สึกว่าแบบกลิ่นหัวหอมกับเนยมันแบบมันเข้ากันมากเลย มันหอม ต่อไปนะคะ เราจะเอามันฝรั่งลงไปจ้า ค่อยๆเลยนะจ้า อ๋อ ลงไปแล้วจ้า ที่เรากินมันฝรั่งแล้วมันเปื่อยๆนะ มันเกิดจากการผัดด้วย แล้วก็ เกิดจากการที่เรานำไปต้มด้วยนะ มันก็จะเปื่อยมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะใส่แครอท ลงไปเลยจ้า ลงไปแล้วนะจ้า จากนั้นนะคะ เราก็ใส่แอปเปิลที่เราหั่นเป็นเต๋าๆลงไปนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ผัดจนกว่ามันจะหอมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่จนกว่ามันจะท่วมนะคะ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาปรุงรสกันค่ะ ระหว่างที่เรารอตุ๋นไก่แกงกะหรี่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำไก่ชุบแป้งกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาแป้งทอดกรอบลงตรงนี้ก่อนนะ โอเค ต่อไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไข่นะ ต่อไปนะคะก็คือเกล็ดขนมปังค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาชุบกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอกไก่นะ คลุกให้มันทั่วเลยนะคะ อ่า จากนั้นเราก็ไปชุบไข่ค่ะ จากนั้นก็คลุกเกล็ดขนมปังอีกทีนะ เกล็ดขนมปังถ้าอยากให้กรอบมากๆก็พยายามคลุกให้มันทั่วๆหน่อย แล้วเราก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไก่ของเราจะหมด เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตใส่ในนี้กันนะ ลงไปแล้ว ช็อกโกแลตมันก็จะช่วยในความละมุนละมุน เมื่อกี้นะคะที่ก่อนเขาเรียกอะไรอ่ะ ก่อนที่เราใส่ช็อกโกแลตเนี่ยมันยังไม่มีความแบบเข้มข้นแล้วก็อร่อยขนาดนี้นะ หลังจากที่เราใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ น้องเจ้าขารู้สึกว่ามันหอมเครื่องเทศ แล้วก็ ใส่ช็อกโกแลตแล้วมันสีของแกงกะหรี่นะคะ ก็จะเข้มขึ้นแล้วก็มีความละมุนละมุนรสชาติก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกปาปริก้าลงไปนะคะ ปาปริก้าป่น งั้นเราก็ใส่ ตามเขาเรียกอะไรอะตามรสชาติที่เพื่อนๆชอบนะคะ ใครทานเผ็ดก็ใส่เยอะๆหน่อย อื้อหือเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ตัวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมันมีความเข้มข้นเนาะ แล้วผักทุกอย่างที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะมีความละมุนละมุนเลยค่ะ นุ่ม แล้วก็ตัวไก่นะคะ ก็เข้ากับตัวแกงกะหรี่มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูน้องเจ้าขาทำนะ ก็ลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็มีเมนูไหนนะที่น่าสนใจก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะว่าวิธีทำทำยังไงกันนะคะ แล้วน้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ さようなら。